คิดว่าจะเรียนจะทำอะไรคิดไปยิ่งงงยิ่งสับสนจะทางซ้ายจะทางขวาไม่รู้จะทางไหนจะเดินทางไหนที่ทำให้อุ่นใจให้ฉันรู้สึกปลอดภัยต้องค้นต้องตามให้เจอ จะมีทางไหนที่ทำให้มั่นใจได้ทำที่ชอบตลอดไปหาจนเจอเส้นทางของฉัน และฝันเธอ
นักดาราศาสตร์เนี่ยคือเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆเลยนะในตอนนี้เพราะท้องฟ้าเราคือกว้างใหญ่มากๆแล้วนักดาราศาสตร์เนี่ยก็เป็นอาชีพที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกับท้องฟ้ามากขึ้น
อืม
สิ่งสำคัญนะคะในการทำงานดาราศาสตร์เนี่ยตัวเราเองเนี่ยนะคะเรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้ให้ความรู้กับ เด็กๆเวลาเราให้ความรู้กับเขาไปเราเห็นแววตาเขาเรารู้สึกได้เลยว่าจะมีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องของดาราศาสตร์
เรารู้แค่ว่าดาราศาสตร์อะมันเกี่ยวกับดวงดาวนะแต่เราไม่รู้เลยว่าอ๋อไอ้ชั้นบนบรรยากาศทั้งหมดอะไอ้ไม่ว่าจะเป็นแบบนอกโลกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือดาราศาสตร์ทั้งหมดเลยเราจะเรียกกว้างๆคือดาราศาสตร์
สวัสดีครับพีคครับ
สวัสดีค่ะ มิ้งค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Class One ทางฉันฝันเธอ รายการที่พาน้องๆนะครับไปเปิดประสบการณ์อาชีพใหม่ เจาะลึกแนวทางการศึกษาที่น่าสนใจ เพื่อค้นหาตัวตนที่ใช่ไปด้วยกันนะครับ
ใช่ค่ะพี่พีคพี่พีคเนี่ยเป็นเด็กสายวิทย์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วเด็กสายวิทย์เนี่ยเขาต้องเรียนอะไรบ้างเหรอคะ
เด็กสายวิทย์เหรอหลักๆก็เรียนฟิสิกส์เคมีชีวะดาราศาสตร์
แล้วพี่พีคชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดคะ
โอ้โหคำถามนี้เหรอ <laughs> วิชาที่ชอบมากที่สุดน่าจะเป็นฟิสิกส์นะเพราะว่าพี่พีกอะเรียนวิศวะด้วยก็เลยต้องอยู่กับวิชานี้มาตั้งแต่มัธยมจนถึงมหาวิทยาลัยเลย
อืม
เอาจริงๆคำว่าฟิสิกส์เนี่ยมันมาจากภาษากรีกที่แปลว่าธรรมชาติเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าฟิสิกส์เนี่ยมันก็คือการศึกษาสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยแหละสิ่งที่เป็นธรรมชาติเนี่ยแหละอย่างเช่นเรื่องของพลังงานเรื่องของแรงเรื่องของกลศาสตร์การเคลื่อนที่รวมถึงดาราศาสตร์ด้วย
อืม อืม พูดถึงดาราศาสตร์แล้วพอดีเลยค่ะนักดาราศาสตร์เนี่ยคือเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆเลยนะในตอนนี้เพราะท้องฟ้าเราคือกว้างใหญ่มากๆแล้วนักดาราศาสตร์เนี่ยก็เป็นอาชีพที่ทำให้เราเนี่ยได้รู้จักกับท้องฟ้ามากขึ้นพอดีเลยค่ะเพราะว่าวันนี้นะคะเราจะไปพูดคุยกันกับพี่แอนที่เป็นนักสื่อสารด้านดาราศาสตร์เพื่อนๆที่ดูอยู่คนไหนเนี่ยอยากจะเป็นนักดาราศาสตร์ห้ามพลาดเลยนะคะกับช่วง
อืม
Hot Job อาชีพนี้พี่ว่าใช่
ช่วง Hot Job อาชีพนี้พี่ว่าใช่
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่แอนนะคะ ประณิตาเสปันคำนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่สารสนเทศดาราศาสตร์ที่สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติค่ะ ต้องเริ่มตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆเลยแล้วกันนะคะ จริงๆเป็นคนชอบดูดาวตั้งแต่เด็กอยู่แล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็พยายามศึกษาหาความรู้มาเรื่อยๆ หน้าที่หลักๆเลยของเจ้าหน้าที่สารสนเทศดาราศาสตร์เนี่ยก็คือการถ่ายทอดความรู้การสื่อสาร ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเรามีแต่นักวิจัยนะคะนักดาราศาสตร์ที่ทำงานวิจัยศึกษาข้อมูลทางด้านดาราศาสตร์อย่างเดียวนะคะโดยที่ไม่สามารถที่จะสื่อสารกับประชาชนทั่วไปได้เนี่ยนะคะมันก็เป็นเรื่องยากที่จะทำให้เขาเข้าใจถึงความสำคัญของดาราศาสตร์นะคะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่สารสนเทศดาราศาสตร์เนี่ยช่วงนั้นก็ต้องเตรียมข้อมูลให้ความรู้ดาราศาสตร์กับประชาชน หรือว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมให้ประชาชนทั่วไป หรือการจัดดูดาวในเวลากลางคืน สิ่งสำคัญนะคะในการทำงานดาราศาสตร์เนี่ยตัวเราเองเนี่ยนะคะเรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้ให้ความรู้กับ เด็กๆ เวลาเราให้ความรู้กับเขาไป เราเห็นแววตาเขา เรารู้สึกได้เลยว่าจะมีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องของดาราศาสตร์ ซึ่งตัวดาราศาสตร์เองเนี่ยมันเชิญชวนให้คนสนใจอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ความสุขในตัวเราเองด้วยนะคะ ตอบโจทย์ในตัวเราเองก็คือเราหนึ่งเป็นคนชอบดาราศาสตร์อยู่แล้ว และยิ่งได้ไปดูดาวจริงๆ ในที่ที่มีท้องฟ้าที่ดีมากๆ อย่างเช่นจุดสูงสุดดอยอินทนนท์อย่างเงี้ยค่ะ เรารู้สึกได้เลยว่าคือเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาน้องๆไปดูกันนะคะว่าในหนึ่งวันเนี่ยพี่ทำงานอะไรบ้างนะคะ ค่ะซึ่งในงานของพี่นะคะ ก็จะเน้นไปในเรื่องการให้ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์นะคะ ก็สำหรับน้องๆที่มาเที่ยวนิทรรศการเนี่ยก็จะเจอกับพี่ๆนะคะ ซึ่ง ตัวอย่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการสร้างกระจกนั่นเองนะคะ น้องๆก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของกระจกว่ากระจกต้องมีลักษณะแบบไหนนะคะ ถึงจะเหมาะแก่การสร้างกล้องโทรทัศน์นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูที่ฐานต่อไปเลยนะคะค่ะสำหรับในส่วนนี้นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยงานดาราศาสตร์นะคะ ไม่ได้ทำแค่ในช่วงคลื่นที่ตามองเห็นนะคะ เราก็ยังศึกษาดาราศาสตร์ในช่วงคลื่นต่างๆด้วยนะคะ จะเห็นว่าตั้งแต่วิทยุเลยนะคะ เป็นช่วงความยาวคลื่นที่เรารู้จักไมโครเวฟอินฟราเรดแล้วก็ช่วงคลื่นที่ตามองเห็นที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีนะคะ จะอยู่ในช่วงคลื่นนี้เนาะนะคะ แล้วก็มีอุลตราไวโอเลตนะคะเอ็กซเรย์แล้วก็แกมมา เรารู้จักหลุมดำไหมหลุมดำ อย่างดวงอาทิตย์ของเราเนาะเราทุกคนมีมวลดวงอาทิตย์ก็มีมวลวัตถุทุกอย่างมีมวลหมดเลยแต่ว่าพอมันไปวางอยู่ตรงไหนบนอวกาศแล้วมันมีมวลมากๆอะค่ะมีมวลมากๆมันจะทำให้อวกาศเกิดการโค้งงอ ด้วยความที่มวลมากจะทำให้แรงดึงดูดมากด้วยนะคะ แล้วถ้ามีสมมุติมันมีดาวฤกษ์อยู่รอบๆเลยเหรียญนี่เปรียบเสมือนดาวเนาะใส่ลงไปปุ๊บ โอ้โห ค่ะใครมีเหรียญอยากลองใส่ได้นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะที่ถูกดูดเข้าไปในหลุมดำเรามีแต่ทฤษฎีนะแต่เราไม่เคยส่งยานเข้าไปว่าข้างในมันเป็นยังไงเพราะว่าข้างในเนี่ยคือมีแรงดึงดูดสูงมากๆ
จะเดินทางไหนได้ทำให้อุ่นใจให้ฉันรู้สึกปลอดภัยต้องค้นต้องตามให้เจอ
อันนี้ ก้นแก้วนี่เปรียบเสมือนมวลนะคะหรือว่าวัตถุหนึ่งนะคะซึ่งวัตถุที่มีมวลมากๆเนี่ยนะคะมันจะ บิดเบี้ยวนะคะมันจะบิดของกาลอวกาศเราให้โค้งงอขึ้น เวลามีมวลอะไรสักอย่าง มาผ่านมันอะ มันจะทำให้เกิดการบิดเบี้ยวเราก็จะเห็นแสงที่จากแสงแบบนี้เราก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ยกลมๆ ก็ห้องนี้นะคะถือว่าเป็นไฮไลท์ของอุทยานดาราศาสตร์สิรินธรเลยก็ว่าได้นะคะเป็นห้องที่ใครๆดูแล้วก็สวยเลยนะคะเพราะว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่สารสนเทศดาราศาสตร์อย่างเราเนี่ยก็พยายามที่จะรังสรรค์ห้องสวยๆอย่างนี้นะคะให้น้องๆเนี่ยนะคะหรือว่าผู้ที่มาเยี่ยมชมได้ศึกษาเกี่ยวกับขอบเขตของเอกภพนะคะจะเห็นว่ารอบด้านเนี่ยนะคะเรามองไปไม่มีเหมือนไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ การทำงานของดาราศาสตร์เนี่ยนะคะเรามักจะเจอประชาชนในหลายๆรูปแบบเราต้องต่อสู้กับความเชื่อในเรื่องดาราศาสตร์ที่ยังเป็นรูปแบบสมัยเก่าอยู่นะคะอย่างเช่น บางคนเขาก็คิดว่านักดาราศาสตร์เนี่ยทำงานดูดาวหรือเปล่าดูดวงไหมอย่างเงี้ยค่ะก็ มีบางครั้งที่ออกไปข้างนอกแล้วก็แบบดูดวงให้หน่อยอะไรอย่างนี้อยากจะ สื่อสารให้เขาว่าณปัจจุบันการศึกษาดาราศาสตร์เป็นไปในรูปแบบไหนเนี่ยค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ปฏิเสธในเรื่องของความเชื่อนั้นเรียกว่าการทำงานในทุกๆงานเลยดีกว่าอันดับแรกมันต้องมีความหลงไหลแล้วก็ความชอบก่อนเราต้องตกหลุมรักกับงานนั้นก่อนนะคะพอเราตกหลุมรักกับมันแล้วเนี่ยคือเราจะเริ่มพยายามหาข้อมูลเพิ่มเติมความรู้ตัวเองให้เราเนี่ยทันสมัยอยู่เรื่อยๆเนี่ยค่ะแล้วก็ความขยันแล้วก็ความอดทนถ้าทำงานดาราศาสตร์ต้องอดทนมากๆบางทีต้องทำงานตอนกลางคืนด้วยเนี่ยค่ะ ต้องเป็นคนที่สนใจดาราศาสตร์ นะคะสนใจประมาณหนึ่ง แล้วก็อาจจะต้องเรียนม.ปลายนะคะสายวิทย์คณิตเพราะว่างานพวกนี้มันต้องใช้ความรู้ทางฟิสิกส์ทางคณิตศาสตร์เข้ามาช่วยที่จะทำให้เราเข้าใจสิ่งที่นักวิจัยทำงานได้แล้วก็เอามาสื่อสารต่อได้สำหรับคุณค่าในตัวเองเนี่ยก็มองว่าการที่เราเนี่ยได้ให้ความรู้กับคนอื่นนะคะถือว่าเราได้เป็นฟันเฟืองตัวหนึ่งในการพัฒนาประเทศไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิทยาศาสตร์หรือดาราศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เป็นแบบ คนที่มีชื่อเสียงแต่เราก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่จะช่วยขับเคลื่อนประเทศให้พัฒนามากขึ้นค่ะ
น้องๆครับ พี่แอนไม่ได้ทำงานเฉพาะในส่วนห้องนิทรรศการเท่านั้น บางครั้งพี่แอนก็ต้องมาให้ข้อมูลและช่วยค้นคว้าวิจัยเรื่องของดวงดาวในจักรวาลอีกด้วยครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในห้อง Control Room นะคะหรือว่าห้องที่ใช้ควบคุมกล้องโทรทัศน์ขนาด 2.4 เมตรนะคะที่อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์นั่นเองนะคะซึ่งบอกได้เลยว่ากล้องตัวนี้นะคะเป็นกล้องที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะแล้วก็ความพิเศษของเรานะคะกล้องของเราเนี่ยอยู่ในแถบศูนย์สูตรค่ะซึ่งเราจะสามารถสังเกตได้ทั้งท้องฟ้าเหนือนะคะแล้วก็ท้องฟ้าซีกใต้เลย ในสถาบันวิจัยดาราศาสตร์เนี่ยเราไม่ได้มีกล้องโทรทัศน์แค่ 2.4 เมตรแค่อย่างเดียวนะคะยังมีกล้องนะคะไว้บริการประชาชนนะคะทั่วประเทศไทยเลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะพี่ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า พี่นะคะจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของน้องๆนะคะสำหรับใครที่สนใจทางด้านดาราศาสตร์หรือว่าอยากจะเริ่มสื่อสารดาราศาสตร์นั่นเองนะคะค่ะและเรานะคะมาสร้างสังคมการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ด้วยกันนะคะแล้วพี่จะรอน้องๆอยู่ตรงนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ
โอ้โหอาชีพของพี่แอนเนี่ยเป็นอาชีพที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
จริงครับ
แล้วยังต้องตั้งคำถามเก่งอีกนะคะทุกคนเพราะว่าจะได้ไปหาข้อเท็จจริงเกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวเรานี่เอง
ใช่และอาชีพนี้นะจะเป็นอาชีพที่นำข้อมูลทางวิทยาศาสตร์เนี่ยไปวิเคราะห์เพื่อที่จะคำนวณเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นต่อโลกต่อไปในอนาคตด้วย รู้ไหมว่าเหตุการณ์อะไร
ก็อย่างเช่นเวลาอุกกาบาตเนี่ยจะมาชนโลกเขาก็จะคำนวณให้เราตั้งรับได้ทันไงล่ะคะ
ถูกต้องครับแล้วถ้าน้องๆเนี่ยเขาอยากเป็นนักดาราศาสตร์บ้างต้องทำยังไงบ้างครับ
โอ้โหพอดีเลยค่ะเพราะวันนี้นะคะเราจะไปกันที่สาขาดาราศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่กันค่ะแล้วใครนะคะที่อยากเป็นนักดาราศาสตร์เนี่ยบอกเลยว่าต้องที่นี่เท่านั้นเลยค่ะพี่พีค
ทำไมครับน้องมิ้ง
เพราะว่ามีที่เดียวในประเทศไทยนั่นเองค่ะ
โอ้โห
ไม่รอช้านะคะงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในช่วง Top Class ขณะนี้พี่ว่าโดน
ช่วง Top Class คณะนี้พี่ว่าโดน
สาขาดาราศาสตร์เนี่ยอยู่ในหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาฟิสิกส์นะคะ ซึ่งในชั้นปีที่1เนี่ยน้องๆก็จะเรียนเป็นวิทยาศาสตร์ทั่วไปนะคะ ก็คือมีฟิสิกส์เคมีชีวะคณิตศาสตร์คอมพิวเตอร์นะคะ แล้วก็มีวิชาที่เป็นวิชาบูรณาการ อย่างเช่นวิทยาศาสตร์บูรณาการ คณิตศาสตร์บูรณาการนะคะ ที่ เรียนโดยดูความหลากหลายของวิชาในการแก้ปัญหาหนึ่งปัญหานะคะ แล้วพอชั้นปีที่2 3 4เนี่ยน้องก็จะเข้ามาเรียนเป็นนักศึกษาฟิสิกส์นะคะ โดยที่เราจะเรียนวิชาฟิสิกส์เป็นหลักอย่างเช่นพลศาสตร์ ฟิสิกส์ควอนตัมนะคะ แล้วพอปี 3 เทอม2 แล้วก็ปี 4 เนี่ยก็จะเรียนวิชาเลือก ซึ่งดาราศาสตร์เนี่ยจะเป็นวิชาเลือกที่ได้เรียนตอนปี 3 และปี 4 ค่ะสำหรับการเข้ามาเรียนเป็นนักศึกษาของสาขาฟิสิกส์นะคะ เราก็จะมีวิธีการรับในหลายแบบนะคะ ทั้งมีวิธีรับตรงนะคะ โควต้าภาคเหนือ โครงการพิเศษต่างๆ อย่างเช่นโครงการพสวท โครงการโอลิมปิกวิชาการนะคะ แล้วก็เป็นระบบ TCAS ค่ะ ทำไมต้องมาเรียนดาราศาสตร์ที่เชียงใหม่ เพราะที่นี่เป็นที่เดียวค่ะ ที่เรามีปริญญาเป็นระดับบัณฑิตศึกษาสาขาดาราศาสตร์นะคะ ก็คือปริญญาโทและปริญญาเอกดาราศาสตร์ มีเฉพาะที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เดียวเท่านั้นที่ให้เรียนนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยที่เชียงใหม่เนี่ยยังเป็นที่ตั้งของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งเป็นสถาบันวิจัยของประเทศไทยนะคะ ซึ่งมีแค่2สถาบันวิจัยเท่านั้นที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพและสาเหตุที่มาอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยเพราะว่าที่เนี่ยเรามีกล้องโทรทัศน์ที่เราเรียกว่ากล้องโทรทัศน์แห่งชาตินะคะ เป็นกล้องขนาดใหญ่ 2.4 เมตร ซึ่งถ้าน้องๆมาอยู่ที่เชียงใหม่เนี่ยน้องๆก็จะมีโอกาสได้ขึ้นไปใช้กล้องโทรทัศน์ตัวนี้ รวมไปถึงในปลายปีนี้เนี่ยก็จะมีกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาด 40 เมตร ให้เริ่มทำวิจัยได้นะคะ ก็อยู่ที่เชียงใหม่เช่นกัน จบไปแล้วทำอะไรได้บ้าง นักดาราศาสตร์เนี่ยบางคนก็จะคิดว่าไปนอนดูดาว แต่ในความเป็นจริงเนี่ยเรามีงานหลายอย่างนะคะ ทั้งนักดาราศาสตร์ที่เป็นนักวิจัยก็จะทำงานวิจัยในด้านดาราศาสตร์โดยตรง น้องบางคนอาจจะชอบในการสื่อสารในการให้บริการวิชาการหรือให้ข้อมูลกับผู้อื่น ให้มีการ มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ที่มากขึ้น ก็จะไปเป็นนักวิชาการหรือนักการศึกษา คุณสมบัติของน้องๆที่ ควรจะเป็นเมื่ออยากจะเป็นนักดาราศาสตร์ ซึ่งแน่นอนไม่ใช่แค่ดูดาวนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำคืออันดับแรกเลยคือชอบดาราศาสตร์เนี่ยแหละนะคะ อาจจะชอบดูดาวตอนกลางวัน ดูดาวตอนกลางคืน ตอนกลางวันก็ดูได้ อย่างงานดาราศาสตร์วิทยุนี่คือทำตอนกลางวันนะคะ อันดับที่2คือเราต้องมีความกระตือรือร้น แล้วก็ สนใจอยากค้นหา อาจจะมีโจทย์ในใจหรืออาจจะยังไม่มีโจทย์ในใจ แต่ว่ามีความกระตือรือร้น มีความใฝ่รู้ที่อยากจะรู้คำตอบที่มากขึ้นของเอกภพของเรานะคะ ก็อันนี้เป็น2คุณสมบัติที่เรียกว่าในสายวิทยาศาสตร์เนี่ยเราจำเป็นต้องมี
วันนี้รายการ Class One ทางฉันฝันเธอ จะพาน้องๆ มาทัวร์คณะไกลถึงเชียงใหม่เลยนะครับ และสาขาที่จะพามาทำความรู้จักกันในวันนี้ก็คือ คณะวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์นั่นเอง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับชื่ออาร์มนะครับผมส่วนพี่
แล้ว พี่เกสค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่เกต
เราอยู่กันหน้าภาควิชาฟิสิกส์และวัสดุศาสตร์ค่ะ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
เรามาทำอะไรกันที่นี่ครับพี่เกต
วันนี้เราจะพาน้องๆมาชมบรรยากาศค่ะ การเรียนการสอนของภาควิชาของเรานะคะ แล้วก็หลักสูตรดาราศาสตร์ ว่าเขาเรียนกันยังไง แล้วก็ดูบรรยากาศรอบๆค่ะว่าเป็นยังไงกันบ้างเผื่อน้องๆเนี่ยสนใจอยากจะมาเป็นรุ่นน้องของเรา
งั้นเราพาน้องๆไปทัวร์ภาควิชาของเราเลยดีกว่าไหม
โอเค ไปกันเลยค่ะค่ะ
ตามมาเลย
หลักสูตรที่เรียนค่ะก็จะเป็นหลักสูตรดาราศาสตร์ค่ะก็เริ่มจากตอนเด็กๆค่ะแบบเรารู้สึกชอบเรื่องราวของพวกดวงดาวค่ะเพราะว่าตอนเด็กๆมันจะแบบมีนิทานดวงดาวค่ะแบบกลุ่มดาวมันจะเป็นเรื่องราวค่ะส่วนใหญ่ก็จะโยงไปถึงแบบ ตำนานกรีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วมันเหมือนเราอ่านนิยายค่ะตอนเด็กๆนิยายเรื่องหนึ่งก็เลยแบบเป็นแรงบันดาลใจให้ชอบดาราศาสตร์ค่ะ
ผมชอบดาราศาสตร์มาตั้งแต่แบบแรกๆนะครับตั้งแต่ม.5 แล้วแต่ทีเนี้ยคือสิ่งที่เป็นประเด็นก็คือว่าเราไม่สามารถที่จะเรียนดาราศาสตร์ป.ตรีได้ เพราะว่าในประเทศไทยเรายังไม่มีหลักสูตรดาราศาสตร์ในระดับชั้นปริญญาตรีเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวเลยที่เราจะทำได้คือเราจำเป็นที่จะต้องเข้าสู่ในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยโดยที่จะต้องไปเรียนฟิสิกส์ ก่อนนะครับผมแล้วเราก็ค่อยไปเรียนต่อปริญญาโทที่ทางด้านดาราศาสตร์แทน
ตอนที่เลือกคณะค่ะตอนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยค่ะเราก็แบบถามตัวเองว่าเราจะทำอะไรไปทางไหนค่ะเราชอบอะไรแล้วเราอยู่กับอะไรได้นานๆค่ะก็รู้สึกว่าเออตัวเองสนใจดาราศาสตร์มากๆค่ะก็เลยแบบศึกษาค่ะหาข้อมูลว่าคณะไหนบ้างที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะก็ ได้พบแบบมีคณะวิทยาศาสตร์ค่ะที่จะมีหลักสูตรดาราศาสตร์แต่ว่าในประเทศไทยนั้นยังไม่มีหลักสูตรดาราศาสตร์สำหรับปริญญาตรีค่ะก็จะมีแค่ปโทกับปเอกที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะก็เลย แบบเลือกเรียนคณะวิทยาศาสตร์สาขาฟิสิกส์มาก่อนค่ะแล้วก็ ต่อยอดมาปริญญาโทค่ะตอนนี้
ตอนนั้นน่ะตอนที่ผมอยู่ม.6 อ่ะเรารู้แค่ว่าดาราศาสตร์อะมันเกี่ยวกับดวงดาวนะแต่เราไม่รู้เลยว่าอ๋อไอ้ชั้นบนบรรยากาศทั้งหมดอ่ะไอ้ไม่ว่าจะเป็นแบบนอกโลกอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็คือดาราศาสตร์ทั้งหมดเลยเราจะเรียกกว้างๆคือดาราศาสตร์
ตอนมาเรียนเหมือนที่คิดไว้ไหมก็มันก็จะต่างจากเมื่อก่อนตอนเด็กๆค่ะที่แบบว่าเออดูดวงดาวแล้วสวยใช่ไหมคะแต่ว่าพอมาเรียนจริงๆมันจะเรียนแบบพวกคำนวณต่างๆค่ะฟิสิกส์แบบคณิตศาสตร์ค่ะแบบการเคลื่อนที่ของดวงดาวหรือวิวัฒนาการของดวงดาวค่ะที่จะแบบต้องมีพื้นฐานฟิสิกส์มารองรับพวกทฤษฎีต่างๆทุกคนน่าจะแบบเคยแบบเห็นแบบทฤษฎีบิ๊กแบงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือว่าหลุมดำเงี้ยค่ะ
ข้อดีของการที่เรียนที่นี่ก็คืออาจารย์ค่อนข้างที่จะเปิดกว้างกับการที่เราจะถามคำถามแล้วอาจารย์ก็คอยที่จะ support ในการที่จะตอบคำถามเรามากๆความแตกต่างของการเรียนนะครับก็คือแตกต่างจากความคิดที่เราคิดที่แรก ในความคิดนะของผมตอนนั้นก็คือจะต้องทำงานหนักมากจะต้องแบบเรียนเยอะมากจะต้องอ่านหนังสือเยอะมากแต่จะต้องเครียดมากอาจารย์จะต้องแบบ force เราเยอะๆมากๆอะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงแล้วคือค่อนข้างที่จะ chill ครับ chill หมายความว่าในงานใน part ของการทำงานเราก็ทำงานกันอย่างจริงจังใน part ของการแบบถึงเวลาว่างที่เราต้องคุยกันหรือว่าเล่นกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำด้วยกันอย่างมีความสุขอย่างแบบสนุกสนานไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
วิชาที่ชอบมากที่สุดก็คือ วิวัฒนาการดาวฤกษ์เนี่ยค่ะ
วิชาที่ผมชอบก็คือควอนตัมชอบเรียนนะครับแต่ไม่ได้เก่งในวิชาควอนตัมมากแต่คือแบบทุกครั้งที่เป็นวิชาเนี้ยครับผมก็จะเข้าเรียนตลอดเข้าเรียนเลคเชอร์แล้วมีคำถามอะไรที่เราไม่เข้าใจเราก็จะไปถามอาจารย์
ปีหนึ่งก็คือตอนเข้ามาเป็นแบบช่วงปรับตัวเลยค่ะเพราะว่าจากมปลายเข้ามาสู่มหาวิทยาลัยเงี้ยค่ะมันเป็นช่วงเด็กก้าวเข้าสู่แบบการกำลังจะเป็นผู้ใหญ่เนาะค่ะก็เราต้องปรับตัวกับเพื่อนกับสังคมอะไรอย่างเงี้ยค่ะช่วงนั้นก็จะแบบมีกิจกรรมต่างๆมากมายในมหาลัยให้รู้จักเพื่อนๆค่ะก็อาจจะเป็นกิจกรรมคณะค่ะหรือมีชมรมมีรับน้องขึ้นดอยค่ะก็ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเพราะแบบเหมือนเป็นจุดเด่นของมชเลยค่ะ
จริงๆแล้วผมอยากเป็นนักวิจัยอยากร่วมมือกับคนต่างชาติที่ทำงานวิจัยร่วมกันแล้วก็หาอะไรใหม่ๆสิ่งอะไรใหม่ๆมาให้ทุกคนได้เรียนรู้มันไม่ใช่เพียงแค่เราเรียนแล้วก็จบไปแต่มันคือการเรียนในสิ่งที่เราไม่รู้ศึกษาในสิ่งที่เราไม่รู้แล้วเรามาบอกกับคนอื่นว่าเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เรารู้มานะอันนี้คือความถูกต้องของมันจริงๆนะอะไรอย่างนี้ครับ
สำหรับพี่เองมีแผนไว้ว่าอยากเป็นนักวิจัยอยากเป็นอาจารย์ค่ะแล้วแผนที่จะต้องเดินก็คือต้องเรียนปริญญาโทต่อแล้วก็ต่อด้วยปริญญาเอกค่ะ สถานที่ในมหาวิทยาลัยที่ชอบใช่ไหมคะน่าจะเป็นอ่างแก้วค่ะเพราะว่ามีน้ำแล้วก็มีวิวภูเขาค่ะแบบเป็นวิวที่สวยมากเวลาที่แบบเครียดๆหรือเหนื่อยๆก็ไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะการเรียนมหาวิทยาลัยมันก็เหมือนเป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตนะคะมันแบบเรายิ่งมันเป็นช่วงที่เป็นวัยที่กำลังก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ การแบบได้เจอผู้คนมากมายร้อยพ่อพันแม่อย่างเงี้ยค่ะมันทำให้ มีการเรียนรู้ในการปรับตัวเข้าหากันค่ะมีการทำงานร่วมกันการเข้าสู่วัยทำงานเนี่ยค่ะก็จะได้ soft skill ต่างๆมากมาย
โอ้โหคณะนี้เนี่ยเรียกได้ว่าตอบโจทย์เด็กสายวิทย์ที่ชอบดูดาวแล้วก็ชอบศึกษาเรื่องของดวงดาวมากๆเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะพี่พีขนาดมิ้งอยู่ในกรุงเทพเนี่ยไม่ค่อยได้ดูดาวเนาะเพราะมันมองไม่เห็นได้มาดูพี่พีพาทัวร์คณะแล้วเนี่ยเฮ้ยเรารู้สึกมีแรงบันดาลใจมิ้งอาจจะไปเป็นนักดาราศาสตร์ก็ได้นะ
อืม ชอบไหม เออ โอ้โห โอเคโอเคโอเคแต่วันนี้ครับพี่พีคมีเคล็ดลับดีๆมาฝากแต่ว่าพี่พีคอยากถามน้องมิ้งก่อนว่า น้องมิ้งมีวิธียังไงบ้างที่เราอ่านหนังสือน้อยแต่ว่าเราสอบได้คะแนนเยอะมีไหม
มีด้วยเหรอคะมิ้งไม่มีเทคนิคเลยมารอฟังพี่พีคเนี่ยแหละ
<laughs> โอเคครับงั้นเราไปเจอกันในช่วงยูนิไกด์มหาวิทยาลัยใกล้แค่เอื้อม
ช่วงยูนิไกด์มหาวิทยาลัยใกล้แค่เอื้อม
ช่วงยูนิไกด์ในวันนี้ เพลงได้รวบรวมความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษมาฝากทุกคนกันค่ะ ไม่เชี่ยวชาญภาษาต่างประเทศ คิดว่าเราไม่สามารถเรียนภาษาอังกฤษได้ เพราะไม่ใช่ภาษาที่เราใช้ เปลี่ยนความคิดนี้ด่วนๆเลยนะคะ จริงๆ แล้วสมองของเราพร้อมที่จะซึมซับความรู้ใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะ ลองหาบทความเขียนบล็อกเป็นภาษาอังกฤษดูหลายๆคนก็ใช้วิธีนี้ในการฝึกให้เก่งภาษาอังกฤษนะคะ ต้องเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนถึงจะเก่ง อยากเก่งภาษาอังกฤษไม่จำเป็นต้องตีตั๋วไปถึงอังกฤษก็ได้นะคะ ลองเปลี่ยนบรรยากาศรอบตัว แล้วก็สมมติตัวเองประหนึ่งว่าเป็นเจ้าของภาษาดู มีหลาย ๆ วิธีเลยนะคะ ที่จะฝึกภาษาอังกฤษให้อยู่ในสายเลือดของเรา สู้ค่าใช้จ่ายไม่ไหว ตอนนี้ห้องสมุดของหลาย ๆ โรงเรียนก็มีศูนย์การเรียนรู้ภาษาอังกฤษอยู่นะคะ มีหนังสือและนิตยสารภาษาอังกฤษมากมายเลยนะคะ แต่ถ้าไม่อยากเข้าห้องสมุดก็สามารถท่องโลกออนไลน์ดูได้ค่ะ
อาชีพนักดาราศาสตร์เนี่ยก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่สำคัญต่อโลกใบนี้มากๆเลยนะคะเพราะท้องฟ้าเนี่ยกว้างใหญ่มากๆเรายังสำรวจไม่หมดแน่ๆนะคะอาจจะเจออะไรใหม่ๆและนำมาศึกษาต่อก็ได
จ้ริงครับยังไงนะครับพวกเราก็ขอเป็นกำลังใจน้องๆนะครับค้นหาตัวตนจนเจอและก็ได้ทำอาชีพที่ฝันไว้ทุกคนเลยนะครับ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คิดว่าจะเรียนจะทำอะไรคิดไปยิ่งงงยิ่งสับสนจะทางซ้ายจะทางขวา
สวัสดีค่ะ คนเดียวปะ
อ๋อ
พร้อมกัน
โอเค
สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ ที่สถาบันดาราศาสตร์ที่จังหวัดเชียงรายนะคะทุกคนถ้างั้นถ้าใคร
เชียงใหม่
อ้าว
ไอ้มิ้งชอบไปเชียงรายแน่
อ้าวแล้วรอบแรกมิงพูดเชียงรายเหรอ
ยูนิไกด์มหาวิทยาลัยใกล้แค่เอื้อม